เห็นลูกมาลูกอันนี้นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
เออปล่อยลงเออปล่อย
พอๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
เข้ามันน่ะ
สอนปลาอยู่น้องหัวหน้าพี่น้องเตรียม งานผูกแขนมื้ออื่นเนาะ
จักคือจังหวะเอ็งก็ปากมาเป็นหัวแหลน
มื้ออื่นวันที่สิบเจ็ดพี่น้อง
ยังบ่เต็มทางสับ
มื้ออื่นนะวันที่สิบเจ็ด
โอ้ยลงจ้าเจ้าก็เจอในลงนะ
มันบ่มาน
มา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 
มันต้องหกคนจังพอดี
เฮ้ยกูเอาไปปล่อยแล้วนี่ เดี๋ยวมันตาย
เออบ่แม่นมึงสิไปลงให้อยู่ได้กูสาบ่ให้มันลงเนาะน้องซาร่าน่ะเด็กน้อยเพราะว่าได้จังว่าไปโคนลง
บ้านี่
ปานนี้นั่น สิไปจูบน้ำแล้วโอ้ยจะเป็นซากได้กว่า โอ้ยเวียเลย
เขาไปเก็บแล้วเขาไปได้เฮ้ย
วางเขามาตึกนี่นะกะหวานแห
มาพี่ลูกมาห่มพี่พี่พี่มานั่งอยู่ห่มพี่ลูกแม่
สอนปลาในน้องพี่น้อง เอาแหยงลานลง
เอาเฮ็ดกระคักเฮ็ดกระคัก
เอาขากๆจิกลงขาก
บ่ได้ซื้อมากินใช่ดอกคือบ่ซื้อมา
มันนั่นเฮ็ดบ่
โอ้อันนั้นก็เลาะอยู่เหรอ
มาพี่น้องมาพี่ยอดมาทางไหนมา
ไก่น้อย
สิมาให้กูซื้อปลานิ่นมาให้กูกินอีกบ่
ว่าสิ
โทษแท้กูคือสิมากินเงินกูกิโลกิโลทบ่เหรอ
ตอนนี้กูก็เต็มน้องอยู่
ว่าสิ โรงงานบุญบรรณวาพี่น้อง
เต็มหนองอย่างสิมาอยาก
น้องสาวหลาเสร็จนำอยู่บ่ได้ไปดอกเบิ่งคักแล้ว
ถ้าเบิ่งเด้อว่าสิจัดงานในน้องนะ
มันก็เอาขางเลย โอ้ยไปสร้างว่าหุบขางมันขึ้นแล้ว
ผมล้มตัวเนาะ ว่าสิจัดงานในน้อยปัจจุบันน้ำกูจะเบิดมือบ่
หุบขางมันขึ้นมาช้องขางตีจึงบ่ออก
งัวกูหรืองัวไผสู
โอ้ยก็งัวโตนั่นแหละ
มันมีแต่ซี่โครงอะไรเฮ้ย
มันแดดนะนะเขาห่มนะ
มุดเอามาได้ก่อนจะมาปลาดุกถึงเวีย
หมวกก็บ่ใช่
ข้างหลังน่ะมันเป็นอะไรก่อน
เออมุดมาเบิ้งเขาว่าปลาดุกอะไรนะ น่ะอย่ามาตัวค่ะ บ่ได้เชื่อจักดี้
มองโลกคุณนะเฮ้ย คุณก็บ่ได้ถือมันจะเถื่อคุยบ่ค่อยพ่อ ขึ้นมาแจพี่นะจิโร่ขึ้นมาแจพี่
มันอย่าเต้นแล้วดิ
เอาก่อนจิโร่เอาคมลงคมลงพื้นก่อน ปลาไว้หันเอาใครดึงเกี่ยวมาพี่
โอ้ยสิติดก็หาโถเลยได้บาดนี้
บอกทรง
บ
คือว่าว่ามันเบิดนะ
่แจให้เจ้าบ่ยับมายับ
เอาลงซะก่อนจิโร่เอาลงก่อนเอาลงพื้นก่อนเหยียบลงก่อน
จนพึ่งถึง เจ้าเวียเห็นได้
โอ้ย
อ่าเห็นบ่
บ่ส่งสิถือกเด้
ออกชักนะ
ว้าว มันออกนะ มันลบ
หลายรอบแล้วมันละบ่ถือเลย
นี่ถูกตัวใหญ่หลอกเนี่ยครับ
ยินบอก
หึ
ก็ได้โต๊ะใหญ่ละดิ
ถูหญ้าลูก ถูหญ้าก่อนสบายดีอ่ะสบายดีงามๆก่อนลูกสบายดีงามๆก่อนจังเขาไปเก็บปลานะไว้ไว้ ระวังพลาดล้ม
เอาไปใส่เฮ้ยเจ้าเสียน้ำเสียน้ำก็เดี๋ยวนี้
แต่จะปลาน้อยเลย
พอแล้วเฮ้ย พาไปละ
บ่ เออสติ๊กกูทั้งไว้ก่อน
เฮ้ยเก็บมาคุกนะเฮ้ย จับเจ๋วเฮ้ย
ในใส่ ในใส่กุ้งสูบพ่อสเก็บอลีปะโบเห็น
มันจะเก็บคุก
อ่า
เอา ปล่อยปล่อยปลาไปเก็บกุ้งเจ้าหน้าที่กุ้งนะปะที ปะทีเก็บอลีมันบ่ได้มีเด้อ
นี่นี่ไหน มันจะเก็บอันนี้เพิ่นบ่มีเฮ้ย
ยังตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่พักหลายๆหนึ่ง
ไปสิฮุบห่างกูสิเอา
ไปไปทางเหนือไป
สองตีแห้ง
นี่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 
มวยถึงเพื่อนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้
ตู้อีแม่ยังไหลลงน้ำ
อีมุ้ยกันนี้ในตู่นอนขายในตู่
อ้าว มวยมันบกล้าขึ้นเพื่อนไปไหมเฮ้ยดาม พามันขึ้นไปไหม เอาเองให้มันมากวดเพื่อนขึ้นเพื่อน
หมายถึงว่ายาวบ่มันอยู่กลางเจ้ามีเสียหนึ่งเนี่ย
ไปไปมือเฮือนเฮาปะ
อีกผู้หนึ่งค่ะอีกผู้หนึ่ง
นี่นะไปกินขนมในเฮือนปู่นี่
มาไหมบัดทางนี้นะสิ
มา
ป่าเครื่องกลางมึงนะมึงจะออกมาจากเครื่องกลางอะไรมึงนะ
เฮ้ย ไม่ใช่กูจะไปสื่อปลาเผามากินปลา
นี่ตัวกลางเอาไปเลย
กินมาเผาอยู่ขนาดนี้
โอ้ยฉันว่าผมจะเชื่อกูตลอด
พี่คือบอกบ่ละลายนะเฮ้ย
มันดึงอะไรฮะเห็นบ่น่ะ
เออมันแบบติ๊กแยงมันบ่ได้
ไปกลางไปกลางน้องแล้วยังบ่ได้สอนอยู่
เอา
อ่ะเห็นบอกกูบอกแล้วมึงดึงไป โอ้จักแม่มันเห็ดอย่าพาไปแล้วตี้
ละละละ
เอาลงจิโน่ลงพื้น
แหมคุ้งเบี้ยครับ
หาใหม่มาหมัดสนุกเอ้ย
เอาดีเด้อ
ดูหน่ายเด้
มากินก้อนใหญ่มัดใส่มันแท้
บ่หมัดจะไม่เฮ้ย
เวียนะถึงกลางให้จะให้มันเพิ่ง โอ้ มันจะเอา
บ่ส่งได้ชูกันนี่
มันแล่นน้ำคลอง มีซีรีส์พวกสู้บัน หืม
อวย
ไปเล่นหน้ามาพอมีซีรีส์บ่
อวยไปแจ้ทางหน้าผู้โน่
หัวมันปักลงพื้น
โน่อวยไปแจ้ทางไอ้ไข่นะโน่
จัดงานเล็ก
จับยาวจับยาว
<coughs> มาพี่ลูกมา บอบอพี่พี่พี่มาทางนี้ มาไว้
ๆแต่ยังไม่ได้บอกใครนะ กูแค่กูยังไม่ได้บอกใครเลยเฮ้ย บุฟเฟ่เลยนะโซ่ อ๋อ
บอกเดียวโลด
กระลุมมาแดกกูเลยละคะแนนน่ะนะ
เพราะว่าแม่ประกาศคนแล้ว
กินได้บ่ละเฮาบ่
นะ
มันลกจมบ่
ถืออยู่พี่น้องรอบนี้ รอบนี้ถือหลายอยู่ อันโทรศัพท์ไผเห็นบ่สู้เปิดเพลงไว้นะบ่
มาเฮ้ยจะพัง
โอ้ย
จะพังก็ใส่ปลาใหญ่นี่
อ้อมอ้อมอยู่ กูปิดตู้อะไรยังมาเปิดโทรศัพท์อยู่ปันได้พังนี่
มันเปิดให้กางเกงฟัง
เก็บกุ้งเลย จ้ำเจียวซะโดยดี
เอา เก็บกุ้งเฉย ตกลงมึงสอนกุ้งมันบ่เฮ้ย
โอ้มันบ่เป็นทางตาอันนี้นะ
อ๋อ
ปลาน้อยนะปล่อยลง
โอ้ย เอาเอามาใส่นี่
อ๋อ ปลาใหญ่นะเอามา
เอาปลาใหญ่นะเอาไปทอด
โอ้ยจักสิลงไปยังลูกเอ้ยมันสิพลาดนะ
เก็บกุ้งมาคุณไอ้ทู
บ่ได้ของมันเสีย
ทำ
เขาอย่าง
เก็บมาให้กูนี่
เขาสนใจปลา
กูฮอดเด้อสู
เออมือกูเหรอ
ปลาจะสิบโมง
มันปากมือน่ะตีเอากุ้งมาทำเก็บกุ้งมา
สิบโมง
มองมึงนะ
จิโน่
อ่าไปอีกบาทหนึง
จิโน่แล้วแล้วไปออน
ไปไปบาทหนึ่งอยู่จุ
ต้นข้าวโพดโยนออกไปเด้อเด้อ
ไปแล้ว
ของกูเดี๋ยวไปเป่งน้ำได้ใส่จน
โยนเอา
เดี๋ยวจะเศร้าผู้ฮักก็ได้ให้ครึ่ง
จิโน่
ไปไปเอาลงอีกบาทหนึ่งลองมึง
จิโน่ ข้างหน้าที่เรา
ได้ตัวใหญ่นี่ตัวเนาะ
หอยหิวนมก็อยู่เพื่อนผู้แล้วไปสิได้เอามานำ
มันรอดพื้นครับบริจิกลงข้างหน้านะ
บางแน่ผู้มีตั้งแต่หัวผู้
มันมันตัวใหญ่มันบ่ถือ
มันเลยรอดพื้น
น่าถือเราเอาลงเลยนะ
ไหวเมื่อเอาเองหมดแล้วไปสิเงิดโตเนาะ
แล้วเฮ้ยเฮ้ยเอามาทางพี่นะ
มาเอาในดำผู้หิวนุ่มกัน
พี่พี่เอามาทางนี้
ไปทางนั้นเลย
ทางทั้งตื้นเออนี่นี่เอามาเรียบๆตรงนี้โอ้ยยังหลายดีป่ะ
ไปไปเมื่อดูตูดๆบ่
มาเรียบข้างนี้เอามาเรียบข้างนี้
เรียบก็จริงอยู่ส่วนแต่ว่ามันบ่ได้เอาลงหอดพื้นเด้
มันบ่มีนะ
เออมันต้องไปไว้ค่อยไป
แทนที่จะเอาแหย่น้ำมันก็
อืมถ้ามันมาดใส่ลักแล้วก็ซักไปหามันลากพื้นไปน่ะ มึงดูบางโนกกระดึงอยู่เทิงกูมันก็ลอดพื้นมันละปลาน่ะ
เห็นเลยเนาะ เอาแบบอัน
ลอยลงไปเนาะ
อย่าเพิ่มดึงไว้
ตั้งไว้จะเล่นมาอันนี้
กูจะกินหยังกูจะเอาหมักบวบเผาเด้อมาลวกกูกินเด้อบ่อื่นเด้อ กินยังสูงัวก็กินแล้ว กินแล้วกูกินยังสู
เดียวมันบ่มี
บาดนี้ก็จะถือลายอยู่ว่าบาดนี้เบิ่ง
เลือดที่ยางแน่
ว้าแล้วทางนั้นบ่ดึงจ้ะเอาลง
ลวกตลาดเนาะสู
มันบ่จมถ้ามันขึ้นเทิงพ้นคันมันสั่น
เขาทำผลปลาบ่เฮ้ย
เอาสูไปเลยเด้อสู
หิวนมก็ยังว่าบ่เมื่อเมื่อเองได้บ่ได้ยินบ่มันบอก
ดามอย่างเพื่อนๆไหน
อย่างป้าเอื้อยมันอยู่ในห้านค่ะ
บ่เห็นต่ำเลยตัวนั้นเนาะ ตัวใหญ่น่ะนะ
ง่ายง่ายก็ตัวใหญ่
มันเบิดแหละปลานวลจันทร์ตัวน่ะเออปลาขาวมันน่ะได้แหละ ตัวใหญ่ๆน่ะ มันไปอยู่ในสายสายมันคือบ่เห็นเต้น
กูก็ยังว่ามันรอดพื้นจังหวะทางหน้านะงงปันหยัง
โอ้ยแกออกเสียแค่ยาวนั่นแหละแม่แก่ไปหาไม้มาผูกใส่
กินบ่เบิดดอก
บ่จะได้ปลาขมัน
มันบ่ได้แล้วจะหัวปักที่ดินเลย ล่างล่าง
ลงล่างน้องใหญ่บ่
แต่น้องใหญ่มึงนู่น
มันแล้วมัน ถ้ามันผู้ใหญ่ลามันต่ำแล้ว
ต้นนั้นผัดบ่เห็นเนาะ
เขาได้จังหวะเอาปลานิ่นมาลองสิว่าได้ได้สัก
<laughs> อุตส่าห์ดูดน้ำเอาขึ้น เจ้าเจ้ากระโดดอีกรอบกับบ่เป็นหยังไงเอ้ย